ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับในวันนี้เราจะมาเรียนกันในบทเรียนที่ชื่อว่าการใช้พจนานุกรมนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กับคุณครู Thanyanan Luangchaiya นะคะ ก่อนอื่นเรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ ในข้อที่ 1 นักเรียนเข้าใจหลักการใช้พจนานุกรมได้อย่างถูกต้องนะคะ 2. นักเรียนสามารถใช้พจนานุกรมได้อย่างถูกต้องค่ะ สำหรับพจนานุกรมนะคะในฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะมีอะไรบ้างนักเรียนมาดูนะคะ อันนี้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2525 ค่ะ หน้าตานะคะ อันนี้ในปีพ.ศ. 2542 นะคะ นี่ก็เป็นฉบับล่าสุดนะคะ ปี 2554 นะคะ ตีพิมพ์ครั้งที่ 2 อันนี้เป็นหน้าตาของพจนานุกรมนะคะ ในฉบับราชบัณฑิตยสถาน ซึ่งรวบรวมนะคะคำศัพท์แล้วก็ความหมายการอ่านนะคะ ไว้ในเล่มนะคะ เล่มใหญ่ที่เราสามารถมาใช้อ้างอิงได้ ทีนี้เรามาดูพจนานุกรมสำหรับนักเรียนที่นักเรียนใช้กันนะคะ ก็จะมีหลายรูปแบบ อันนี้ครูยกตัวอย่างมาเพียงแค่ 3 รูปแบบที่นักเรียนใช้กันนะคะ ซึ่งการรวบรวมนะคะจะไม่เหมือนกับพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะ อันนี้คือสำหรับของนักเรียนนะคะ ก็จะเป็นเล่มขนาดย่อลงมานิดนึงนะคะในพจนานุกรมนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าจะมีคำศัพท์ใช่ไหมลูก มีคำศัพท์แล้วก็มีลักษณะของคำว่าเป็นคำชนิดอะไรพร้อมกับความหมายนะคะ โดยหลักการใช้พจนานุกรมเนี่ยนะคะ เราจะต้องทราบก่อนว่ามันมีหลักการใช้อย่างไร ข้อที่ 1 ก็คือจะเรียงลำดับตามพยัญชนะกอไก่ถึงหอนกฮูกนะคะ เรียงตั้งแต่กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดชดา ตอปตัก ถอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ทีนี้มีตัวอยู่สองตัวนะคะ ที่มาแทรกนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าพจนานุกรมเนี่ยจะมีตัวรึกับตัวรือนะคะ ซึ่งจะอยู่หลังรอเรือ เช่นคำว่าฤาษีหรือว่าฤาษีนะคะ ฤกษ์ต่างๆเนี่ยจะเป็นพยัญชนะต้นนะคะ เราจะค้นคว้านะคะ หาคำเหล่านี้ก็คือจะอยู่หลังรอเรือ ถัดมาเป็นลอลิงนะคะ ก็จะเป็นตัวลึตัวลือแบบนี้นะคะ ซึ่งจะอยู่ถัดจากพยัญชนะลอลิงนะคะ ถัดมาก็จะเป็นวอแหวนสอศาลาสอฤาษีสอเสือ หอหีบลอจุลาออ่างฮอนฮูกนะคะ พยัญชนะทั้งหมด 44 ตัวเพิ่มตัวลึ ตัวลือ แล้วก็ลึลือตัวนี้นะคะลองมาดูนะคะว่าการเรียงลำดับตามพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนฮูกเขาเรียงกันยังไงนะคะ ถ้ามีคำมาให้นะคะ เช่นคำว่า สุนัข ปลา กบ ควาย จิงโจ้เนี่ย วิธีการเรียงนะคะ นักเรียนก็ต้องหาที่เป็นพยัญชนะต้นนะคะ ตัวแรกที่เป็นพยัญชนะตั้งแต่กอไก่ฮอนฮูกอะไรเรียงมาก่อนคำแรกนะคะคำว่ากบใช่ไหมคะ คือกอไก่ ถัดจากกอไก่เป็นคำว่าอะไรดีคะควายก็เป็นคอควายใช่ไหมคะ ถัดมาเป็นจอจานจิงโจ้นะคะ ถัดมาเป็นปลา สุดท้ายคือคำว่า สุนัขนะคะ อันนี้คือการเรียงลำดับตามพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ กบ ควาย จิงโจ้ ปลา แล้วก็สุนัข ข้อ 2 ค่ะ เรียงลำดับตามรูปสระนะลูก ทีนี้รูปสระดูจากรูปสระนะคะ สระอะ อันนี้ก็คือสระอะลดรูปนะคะ สระอัวสระอา สระอัม สระอิ สระอี สระอึ สระอื สระอุ สระอู สระเอ สระเอะ สระเอา สระอนะคะ สระอือ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระแอ สระแอะ สระโอ สระโอ แล้วก็สระไอไม้ม้วนกับสระไอไม้มลายนะคะทีนี้เราดูนะคะ การเรียงลำดับตามรูปพยัญชนะนะคะปอปาเป็นพยัญชนะต้นเหมือนกันหมด ทีนี้เราจะมาดูที่สระนะคะ อะไรสระอะไรมาก่อน ดูจากรูปนะคะ รูปสระนะทำไมเป็นปา ก็คือสระอาใช่ไหมคะ สระอามาก่อนนะคะ สระอามาแล้วเป็นสระอาสระอูนะคะ สระอู สระอูแล้วมาเป็นสระเอานะคะ สระเอาแล้วเป็นสระเอียนะคะ สระเอียแล้วเป็นสระไอนะคะ เรียงตามลำดับรูปสระนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 3 เรียงลำดับตามรูปวรรณยุกต์นะคะ เราจะเรียงรูปที่เป็นสามัญคือไม่มีรูปก่อนนะคะ ถัดมาก็จะเป็นเอกโทตีแล้วก็จัตวา กากาก้ากากา นะคะ ทีนี้สรุปนะคะหลักการเรียงพยัญชนะหลักการเรียงลำดับตามพจนานุกรมนะคะข้อ 1 พยัญชนะจะมาก่อนรูปสระนะคะตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกข้อสังเกตจะมีตัวอักษรเพิ่มอยู่4ตัวที่เราดูเมื่อกี้นะคะตัวรึ ตัวรือจะอยู่หลังรอเรือ และลึลือจะอยู่หลังลอลิงนะคะ ข้อ2ค่ะ คำ ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะนะคะขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตามด้วยพยัญชนะนะคะ จะมาก่อนคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตามด้วยสระเช่นคำว่าของ นะคะขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตามด้วยพยัญชนะจะมาก่อนคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตามด้วยสระนะคะคำว่าของก็จะมาก่อนคำว่าขายนะคะข้อ3เรียงตามรูปสระที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ข้อ4เรียงตามลำดับรูปวรรณยุกต์นะคะโดยที่รูปวรรณยุกต์ที่ไม่มีรูปนะคะจะเรียงลำดับก่อนก็คือสามัญเอกโทตรีแล้วก็จัตวานะคะ ข้อที่5ไม้ไต่คูนะคะถ้ามีไม้ไต่คูแบบนี้นะคะ ก็จะมาก่อนวรรณยุกต์เอกวรรณยุกต์โทวรรณยุกต์ตรีแล้วก็วรรณยุกต์จัตวานะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำด้วยกันนะคะเรียงลำดับตามพจนานุกรม ข้อที่1คะน้า กะหล่ำปี ต้นหอมผักกาดนักเรียนก็ดูนะคะว่าพยัญชนะต้น ที่จะมาก่อนนะคะคือพยัญชนะตัว กอไก่นะคะกะหล่ำปีถัดมาเป็น คอควายคะน้านะคะ ถัดมาเป็น ตอเต่าต้นหอมนะคะถัดมาเป็นผอผึ้งนะคะคำตอบคือ กะหล่ำปีคะน้า ต้นหอมแล้วก็ผักกาดนะคะ ข้อที่2ค่ะ ยางลบดินสอไม้บรรทัดสมุด อะไรมาก่อนคะดอเด็กมาก่อนดินสอ ดินสอถัดมาเป็นไม้บรรทัดมอม้านะคะ ถัดมาเป็นยอยักษ์ยางลบและสุดท้ายเป็นสมุดนะคะดินสอไม้บรรทัดยางลบแล้วก็สมุดนะคะข้อที่3พัดลมแอร์ตู้เย็นไมโครเวฟนะคะดูที่พยัญชนะต้นนะคะอย่าเพิ่งสนใจสระนะคะ คำแรกคือคำว่าตู้เย็นก็คือตอเต่านะคะถัดมาเป็น พัดลมพอพานนะคะ ถัดมาเป็น มอม้าไมโครเวฟ และสุดท้ายเป็นออ่างแอนะคะ เป็นตู้เย็นพัดลมไมโครเวฟแล้วก็แอร์ต่อไปข้อ4ค่ะ มะลิ กุหลาบ จำปี ชบา คำแรกคือคำว่า กุหลาบกอไก่นะคะ ถัดมาเป็น จอจานจำปีนะคะลำดับต่อไปเป็นชอช้างชบา และสุดท้ายคือ มะลินะคะคำตอบที่ได้คือ กุหลาบจำปี ชบา แล้วก็มะลิ ข้อที่ 5 ค่ะ รถยนต์ มอเตอร์ไซค์จักรยาน เครื่องบินนะคะคำแรกนะคะ พยัญชนะต้นที่มาลำดับแรกคือคำว่า คอควายคือเครื่องบินนะคะ ถัดมาเป็น จอจานจักรยานนะคะ ถัดมาเป็น มอเตอร์ไซค์นะคะ และสุดท้ายเป็นรถยนต์คือรอเรือนะคะ คอควาย เครื่องบิน จักรยาน มอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์ ต่อไปค่ะ ข้อ 6 นะคะ อันนี้ จะเรียงนะคะตามรูป สระเนื่องจากว่าพยัญชนะต้นเหมือนกันนะคะ ถ้าพยัญชนะต้นเหมือนกันให้เราดูรูปสระนะคะ อะไรมาก่อนในนี้มีสระอะสระอานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพยัญชนะที่ตามพยัญชนะ แล้วก็ สระเอ นะคะ คำที่หนึ่งจะต้องเป็นพยัญชนะที่ตามพยัญชนะนะคะ ตกใจหลังจากนั้นก็มาดูสระ อะ แล้วก็มาเป็นสระอาแล้วก็เป็นสระ เอนะคะคำตอบคือ ตกใจ ตะไคร่ตาเถนแล้วก็เต็น ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ บรรทั้ง 4 คำเลย บรรเทา บรรเลง บรรทัด บรรทุก นะคะ นักเรียนดู เทาทอทหารทอทหารทอทหารเหมือนกันใช่ไหมคะ ให้นักเรียนดูที่สระนะคะ สระอะไรมาก่อน บรรทัดสระ อะไม่หันอากาศมาก่อนนะคะ แล้วก็เป็นสระอุนะคะ บรรทุก แล้วก็เป็นสระเอานะคะทอทหาร หลังจากนั้นก็จะเป็นบรรเลงนะคะ บรรทัด บรรทุก บรรเทา แล้วก็บรรเลง ต่อไปข้อที่ 8 เก่า เกา เก้า แล้วก็เก๋านะคะ ก็คือดูที่วรรณยุกต์นะคะ วรรณยุกต์ที่เป็นสามัญต้องมาก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็มา เอก นะคะ แล้วก็มาโท สุดท้ายเป็นจัตวานะคะ เกา เก่า เก้า แล้วก็เก๋า ต่อไปค่ะ ขายขวดของเข่านะคะ บอกแล้วว่าถ้าพยัญชนะกับพยัญชนะติดกันต้องมาก่อน หลังจากนั้นค่อยดูที่สระนะคะ คำแรกที่เป็นพยัญชนะกับพยัญชนะติดกันเนี่ยนักเรียนก็ดูว่าระหว่างวอแหวนกับออ่างอะไรมาก่อน วอแหวนมาก่อนนะคะ ถัดมาก็จะเป็นออ่าง นะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนดูที่สระค่ะ อากับเอา อาก็มาก่อน สุดท้ายคือสระเอานะคะ ขวด ของ ขาย แล้วก็เข่านะคะ กะทิ กองขยะ เก้าอี้ แล้วก็กิโลเมตร ดูที่พยัญชนะกับพยัญชนะก่อน ตรงนี้ต้องมาก่อนใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็ดูที่สระอะ สระเอา แล้วก็สระอิ สระอะไรมาก่อนคะ สระอะ ระหว่างอิกับเอา ลองดูข้างบน อิกับเอาอะไรมาก่อน อิก็มาก่อนนะคะ อิก็มาก่อนเอานะคะ กองขยะ กะทิ กิโลเมตร แล้วก็เก้าอี้ค่ะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า 165 นะคะ ในหนังสือทักษะภาษา เดี๋ยวเราลองมาดูด้วยกันนะคะ ให้เรียงลำดับคำจากคำที่กำหนดให้นะคะ เป็นเรียงตามลำดับตามพจนานุกรม แล้วก็แต่งประโยค แมลงปอ กระทัดรัด ขยัน สนาม แล้วก็ลำธาร นักเรียนก็ดูอันไหนมาก่อนแน่นอนก็คือคำว่าอะไร กระทัดรัดใช่ไหมคะ กอไก่ แล้วอะไรคะ ขยัน ขอไข่นะคะ มอม้า สอเสือ แล้วก็ลอลิงอะไรมาก่อน ดูนะคะ กระทัดรัด ขยัน แมลงปอ ลำธาร แล้วก็สนาม หลังจากเราได้คำมาแล้วให้นักเรียนแต่งประโยค ดูตัวอย่างนะคะคำว่ากระทัดรัด เช่น เขามีรูปร่างเล็ก กระทัดรัดนะคะ เอาคำว่าขยัน นักเรียนที่ขยันจะสอบได้คะแนนดีนะคะ แมลงปอ น้องนั่งมองแมลงปอบินในสวนดอกไม้นะคะ ลำธาร ฉันนั่งเล่นอยู่ริมลำธารนะคะ สุดท้ายสนามค่ะ เพื่อนเตะฟุตบอลอยู่กลางสนามนะคะ นี่คือตัวอย่างการแต่งประโยคนะคะ ต่อไปค่ะ เรียงลำดับตามพจนานุกรมเหมือนกัน แล้วเขียนความหมายของคำตามความเข้าใจ เมฆ รำ รักษา การ์ตูน แล้วก็ปรับปรุงนะคะ ดูก่อน คำแรกนะคะที่จะมาเลยก็คือคำว่าการ์ตูนใช่ไหมคะกอไก่แล้วทีนี้เราก็มาดูปอปลารอเรือรอเรือ แล้วก็มอม้า เรียนสังเกตปอปลาหยิบมาได้เลย ทีนี้รำกับรักษาอะไรมาก่อนนะคะลองดูนะคะคำตอบคือ กอไก่ปอปลามอม้านะคะ รักษาก็คือสระอะไม้หันอากาศแบบนี้นะคะ แล้วก็มาเป็นสระอำนะคะ เรียงให้ถูกต้องเนาะ เสร็จแล้วเอาคำค่ะ ในแบบฝึกต่อไปนะคะ หยิบคำที่เราได้มาจากหน้าเมื่อกี้นะคะ เอามาเขียนนะคะ ความหมายตามความเข้าใจ คำที่หนึ่งคำว่า การ์ตูนใช่ไหมคะ การ์ตูนก็หมายถึงอะไร เป็นภาพล้อ ภาพตลก ภาพที่วาดไม่เหมือนจริง อย่างนี้นะคะ คำที่สองปรับปรุง ปรับปรุงหมายถึง เปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น หรือว่าแก้ไขให้ดีขึ้นนะคะคำที่สามคำว่า เมฆ เมฆคืออะไร เมฆก็คือไอน้ำที่กลั่นตัวแล้วนะคะ แล้วก็รวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนลอยอยู่บนอากาศนะคะ คำที่สี่ค่ะ รักษานะคะ รักษา รักษาหมายถึงอะไร หมายถึงการระวังหรือว่าการดูแลนะคะ สุดท้ายคำว่ารำนะคะ รำหมายถึงอะไร หมายถึงเคลื่อนไหวร่างกายโดยมีลีลาท่าทางเฉพาะให้เข้ากับเสียงเพลงหรือดนตรีนะคะ สำหรับ นะคะเรื่องการใช้พจนานุกรมนะคะ นักเรียนกลับไปทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อเพิ่มความเข้าใจ ให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับในวันนี้คุณครูขอจบนะคะ เรื่องการใช้พจนานุกรมเพียงแค่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ